โลบุริสาธรรมสารติสัตตาเทวมนุสานังบุตโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัม
มาสัมพุทโธเวียนจานจารณะสัมปันโนสุขโตโลกังวิโตอนุตตโรบุริสาธรรมสารติสัตตาเทวมนุส
สานังพุท
โธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิโตอนุตตโร
ปุริสา
ธรรมสารติสัตตาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชา
จารณะสัม
ปันโนสุขโตโลกาวิโตอนุตตโรบุริสาธรรมสารติสัตตาเทวมนุสานังพุทโธ
ภะคะวะติ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิโตอนุตตโรบุริสาธรรมสาร
ติสั
ตาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัม
ปันโนสุขโตโล
กาวิโทอนุตตโรบุริสาธรรมสารติสัตตาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหัง
สัมมาสัม
พุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิโทอนุตตโรบุริสาธรรมสารติสัตตาเทวมนุสานัง
พุทโธ
ภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโต
โลกาวิทู
อนุตตโรบุริสาธรรมสารติสัตตาเทวมนุสานัง
พุท
โธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญ
โกปา
ยาตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโน
ภะคะวะ
โตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยติทางจาตาลิปุริสายุคานิอัตาปุริสาบุคลาเยสาภะคะวะโตสาว
กสัง
โฆอาหุนายโยบาหุนายโยทางกินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง
ปุญญาเข
ดังโลกาสติพระหุงสังหาสมาปิเนมิตาสามุทันตังคาริมิคารังอุเตียตะโครสา
เทนะมา นังทานังทิ
ดาติธรรมาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคารานิมาลาติเลียกมาภิโยสิตาสาภราติโก
พระติงโคลัมปา
นารวากามคามาทาทยาขังกันเตสุทันตาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวัน
กามาคามาทันทานาขัง สิตวา โทตันเตสสะภวันตุเตสย
สยมังคารานินาราคิเลียงกาสาวรังอาติอันตาโหตัง
อาติอันทภูตังคาวทีจักมา
วาคิจากามาสานิวาสุดารุนันตังเมตัมโพเสกาวิธินาสิตวามุนิน
เม อาสิต โทตันเตสสะ
ตันเตสสะภวันตุเตสยมังคารานิอุเคียนตังคากมาติหาตาสุดารุนันตังทาวัน
นุนันตังทาวันติโยสนาปะทังกุริ
สนาปะทังกุริมารวันตังอิเทวิสังกันตามโนสิตวามุนินโทตันเต
วันตังอิทิวิสังคตา สิต โทตันเตสสะภวันตุเต
เตสยมังคารานิกาตวานากาถามุทารังอิวากาเพนิญญาเจนญายาทุทวาจนังสนากายมาเจสันเต
สุทาวาจนังสนากายามาเทสันเตนะโสมาวิธิ
วินินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตสยมังคารานิสัจจังวิหา
สิต หายมาติสจา
ภวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตามานังอาทิอันตาภูตังปัญญาปฏิปัสสาลิโตสิตวามุนิน
ปิตามานังอาติอันทภู ปฏิปัสสาลิโตสิต โทตันเตสสะ
เตสสะภวันตุเตสยมังคารานินันโทปนันตาภูสกังวิภูตังมหิติงโกเตระเทระโพ
เทระโพสเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสา
ธรรมามยันโตอินทงบันเทสาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเต
สิต โท เตสสะภวันตุเตสยมังคลานิทุกหาติติ
รานิทุกขหาติติโพสังเกนาสุทาตังอาทังพรหมังวิสุทธิสุเตมิเทปกามิดานังญาณา
วิดานังญาณาคเทนาวิธินาสิ
วิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคารานิเอตาปิพุทธาสยมังคาราอัฏฐาม
คาทายโยวา
จโนทินาทิเน
สาลเตมตันที
เหตวานาเนกาวิเวทานิจุปานทวานิโมกังโสกังอานิกามยานาโรสาปัญโยมหากรุณิโกนาถูหิตายาสามภปาน
สัพพปานินางปุเรตวา
ทวาบารมีสัมภาปันโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสันจวาเสนะโหนตุเต
โต สยมัง
คารังสยันโตโพธิยามุเรสากยานังนันทิวาทโนเอวังตวังวิจโยโหหิสยสุชยมัง
คเรอ
ปราชิตามานังเกสิเสปทาวิปุคาเล อาภิเสเกสัมภาพุทธานังอาคัม
ปาโต
พระโมทาติสุนังคาตังสุมังคารังสุปาปาตังสุโหนทิตังสุ
คาโน
โสโมโหตุจาสุเยตังโรมาจาริสุปาทากินังกายกรรมังวาจากรรมัง
ปาทา
กินังปาทากินังมโนกัมมังปานิทิเตปาทากินาปาทากินานิกาตาว
วานา
พันตันเท หาทางกินี